สวัสดีค่ะ มาพบกับกิจกรรมเปเปอร์มาเช่เพิ่มมูลค่ากันค่ะ จุดประสงค์ของกิจกรรม หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนรู้จักการวางแผนในการสร้างสรรค์ผลงาน สอง เพื่อให้นักเรียนมีประสบการณ์ในการคิดวิธีสร้างงานจากกระดาษรีไซเคิล สาม เพื่อให้นักเรียนเกิดความตระหนักในคุณค่าของกระดาษ และใช้กระดาษอย่างคุ้มค่า สี่ เพื่อให้นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจในผลงาน และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน ห้า เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ค่ะ มาดูตัวอย่างในการสร้างสรรค์ผลงานจากกระดาษให้เพิ่มมูลค่า และสามารถสร้างรายได้ในหลาย ๆ รูปแบบกันเลยค่ะ
เดือนนี้ค่ะ เราพาคุณผู้ชมมารู้จักกับการรวมกลุ่มของชาวตำบลลำปะดา อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร ที่สร้างผลงานจากเศษกระดาษเหลือใช้ จนเป็นที่ต้องการของตลาดต่างประเทศ สำหรับกลุ่มเปเปอร์มาเช่ เป็นกลุ่มที่ทำตุ๊กตาจากเศษกระดาษ ซึ่งมีประธานกลุ่มคือพี่เพลินสุวรรณ โดยมีสมาชิกในกลุ่มทั้งหมด สามสิบ คน ล้วนเป็นชาวบ้านในตำบลลำปะดาทั้งสิ้น เรียกได้ว่าเป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้ รวมถึงการสร้างความสามัคคีในชุมชนอีกด้วยค่ะคุณผู้ชม ขั้นตอนในการทำเปเปอร์มาเช่ หรือการทำตุ๊กตาที่ทำจากเศษกระดาษเหลือใช้ เริ่มจากการขึ้นรูปแม่พิมพ์ต่างๆ ตามที่ตลาดต้องการ
รูปแบบนี่บางบางบางทีก็เราก็ออกแบบขึ้นมาเองบางทีทางลูกค้าเขาก็จะแบบส่งส่งภาพมาให้เราแล้วก็เราก็จะปั้นปั้นขึ้นมาว่าภาพนี้โอเคไหมแล้วถ้าโอเคมันก็จะเป็นออเดอร์ขึ้นมาออเดอร์ขึ้นมา
เมื่อได้แม่พิมพ์ตามต้องการแล้ว นำเศษกระดาษ ซึ่งได้ทำการแช่น้ำ มาทาด้วยกาว ที่ทำจากแป้งมัน แล้วนำมาแปะตามแบบของแม่พิมพ์ ประมาณ สองถึงสาม ชั้น จนได้ความหนาที่พอประมาณ หลังจากนั้นค่ะ จึงแกะออกจากแม่พิมพ์ แล้วนำไปตากแดดจนแห้ง จึงสามารถนำมาประกอบขึ้นเป็นรูปต่างๆค่ะ ต่อมานำตัวผลิตภัณฑ์ไปตกแต่งให้ผิวเรียบเนียน เป็นเนื้อเดียวกัน แล้วจึงนำมาแปะด้วยกระดาษสีขาวอีกรอบ แล้วทิ้งไว้ให้แห้ง เมื่อผลิตภัณฑ์แห้ง จึงนำมาลงสีพื้นด้วยสีขาว สุดท้ายของการทำเปเปอร์มาเช่ก็คือการลงสี ซึ่งเปเปอร์มาเช่ของชาวตำบลลำปะดาจะมีสีสันที่สวยงาม และลวดลายที่แปลกจากทั่วไป และจุดเด่นของที่นี่ค่ะคุณผู้ชม ก็คือความเรียบเนียนเหมือนจริง จึงทำให้เป็นที่ต้องการของตลาด ปัจจุบันค่ะคุณผู้ชม เปเปอร์มาเช่ของกลุ่มตำบลลำปะดา ส่งออกไปยังต่างประเทศมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเยอรมัน จีน ฮ่องกง รวมถึงการส่งภายในประเทศไทยอีกด้วยค่ะคุณผู้ชม
ส่งภายในประเทศก็มีที่ เจ เจ มอ ที่เขาไปขายที่ เจ เจ มอ ส่งผ่านบริษัทค่ะ แล้วก็ส่งออกต่างประเทศก็มีค่ะ อย่างหมีแพนด้านี่ก็ส่งของประเทศจีนไต้หวันค่ะ ส่งต่างประเทศก็มีค่ะ
เปเปอร์มาเช่ส่งไกลถึงต่างแดน และที่คุณผู้ชมจะได้ชมต่อจากนี้ ก็เป็นฝีมือของกลุ่มเปเปอร์มาเช่ในจังหวัดพิจิตรของเรานี่แหละค่ะ
ไปดูกันต่อครับศิลปินชาวฝรั่งเศสนำผลงานตุ๊กตาแพนด้า หนึ่งพันหกร้อย ตัว มาจัดแสดงที่สนามบินฮ่องกงเพื่อสนับสนุนการอนุรักษ์แพนด้า
เป็นตุ๊กตาแพนด้าที่ทำจากกระดาษนะคะ ก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอแล้ว เพราะว่าแพนด้าทั้ง หนึ่งพันหกร้อย ตัวเนี่ยตระเวนไปอยู่ตามจุดต่างๆทั่วโลกค่ะ เพื่อที่จะกระตุ้นเรื่องของการสนับสนุนการอนุรักษ์สัตว์ป่านะคะ จ้างผลิตในไทยนะคะ แล้วก็เป็นงานฝีมือที่ทำขึ้นทีละตัว
โอ้ จ้างผลิตในไทยด้วยนะครับ
ใช่ แล้วเป็นงานฝีมือด้วยแต่ละตัวเขาจะไม่ซ้ำกันนะคะ
นอกจากมีความสวยงามแล้วค่ะคุณผู้ชม เปเปอร์มาเช่ของที่นี่ยังมีความแข็งแรงคงทน รับน้ำหนักได้มากเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม และในวันที่ สี่ สิงหาคมนี้ค่ะ กลุ่มเปเปอร์มาเช่มีโอกาสไปออกรายการแจ๋ว เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ขยายตลาด และทำให้จังหวัดพิจิตรเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ ร่วมติดตามชมและเป็นกำลังใจให้กลุ่มเปเปอร์มาเช่
ค่ะ ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปดีๆในการสร้างสรรค์ผลงานเพิ่มมูลค่าจากกระดาษเหลือใช้ มาแปรรูป ให้เพิ่มมูลค่า เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆ มีแรงจูงใจแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานกันบ้างหรือเปล่า ค่ะ แล้ววันนี้คุณครูก็มีตัวอย่างกิจกรรม การทำกิจกรรมเปเปอร์มาเช่กระปุกออมสินมาฝากเด็กๆกันด้วยค่ะ มาติดตามชมกันเลยค่ะ กิจกรรมเปเปอร์มาเช่กระปุกออมสิน วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ หนึ่ง ลูกโป่ง สอง กระดาษ สาม สีโปสเตอร์ สี่ แลกเกอร์ ห้า กาว หก พู่กันค่ะ ขั้นตอนการทำ หนึ่ง ตัดกระดาษเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ แล้วนำน้ำมาเท ให้กระดาษแช่น้ำพอประมาณค่ะ สอง เป่าลูกโป่งให้ได้ขนาดตามที่ต้องการ สาม เริ่มแปะชั้นที่หนึ่ง โดยนำกระดาษมาแปะบนลูกโป่งโดยไม่ต้องทากาว โดยแปะให้ทั่วทั้งใบ สี่ ทากาวผสมน้ำ แปะลูกโป่งให้ทั่ว แล้วนำกระดาษที่แช่น้ำ มาแปะหลายๆชั้นจนได้ขนาดที่ต้องการ ห้า เมื่อตากแห้งแล้ว ก็ปล่อยลมลูกโป่งออก จากนั้นเจาะรูไว้สำหรับหยอดเหรียญ หก นำกระดาษแช่น้ำให้เปื่อยแล้วผสมกาว นวดจนเหนียวได้ที่ เจ็ด แปะรอบๆให้ทั่ว ใส่แขนขาตามต้องการ แปะเสร็จแล้ว นำตากแดดจนกว่าจะแห้ง แปด ทาสี ทาจนทั่ว จากนั้นตกแต่งให้สวยงามค่ะ เก้า พ่นแลกเกอร์เคลือบเงา จากนั้นนำมาตากแดดจนแห้ง ก็เสร็จแล้วค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้คณะคุณครูสายชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ก็ขอฝากกิจกรรมดีๆแบบนี้ไว้ให้นักเรียนฝึกปฏิบัติกันนะคะ ค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ